สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Fuji Channel นะครับตอนนี้เราก็ พามาดูสองพี่น้องนะครับสามพี่น้องครับ มาเล่นอะไรกันครับวันนี้ ก็วันนี้พี่ฟิล์มก็เลิกเรียนแล้วนะครับ ดูครับ วันนี้สุพรรษาก็นอนอ้อนใหญ่เลยครับ วันนี้เราก็พามาดูนะครับ นี่ดูครับ อ้อนใหญ่เลยครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Fuji Channel นะคะ
ก็วันนี้ถ่ายวันเดียวกันนะครับ เลยใส่ชุดเดิมนะครับ ทำเกมปุยมุยอีกแล้ว คันแค้วคันแค้ว เราวิ่งสักหน่อยไหมครับวิ่งไปถึง แถวๆประมาณศาลตาปูก็ได้ วิ่งให้ สุพรรษาตัวแห้ง ไปก่อนเลยครับ วิ่งครับตอนนี้ <laughs> วิ่งวิ่งหนีสุพรรษาครับ อันนี้เราวิ่งหนีสุพรรษาครับ เออ วิ่งหนีสุพรรษาครับเมื่อกี้ โอ้โหสุพรรษาแบบ วิ่งแบบตามใหญ่เลยครับ เอ้ยชนชน เบียดออกครับ พี่กิพาสุพรรษาหนี เฮ้ยพี่กิพาพี่ฟิล์มหนีสุพรรษาเลย
แต่ก็
เหนื่อยครับ เออ ดูครับ เออพี่ฟิล์มเอาสุพรรษาขึ้นหัวแล้วครับ
ทักทายหน่อยจ้ะ
ไปแล้วไปไหนครับนั่น จะไปไหนครับ
เล่น จ้าเร็ว
พี่ฟิล์มไปเดินเล่นที่ไหนไม่รู้ครับ
จ้า
เรามา เดินตามนะครับ อ้าวคุณปู่จะไปไหนครับ พี่ฟิล์มเดี๋ยวเราลองมา แกล้งสุพรรษาดูไหมครับ ลองแกล้งพี่ฟิล์ม ขึ้นรถไปกับคุณปู่ โอ้ จอดก่อนจอดก่อน ตอนนี้เราวางแผนจะแกล้งสุพรรษาครับ สุพรรษาก็ กินต้นไม้ครับ ระวังแผนจะแกล้ง
จะกลับบ้าน
ขอยืมรถหน่อยครับ
จ้าจะกลับบ้านแล้ว
ลองให้พี่ฟิล์มขึ้นรถดูหน่อยครับ นี่ครับ ไหนพี่ฟิล์มลองขึ้นรถดูสิ ดูครับตอนนี้ คุณปู่ก็จะกลับบ้านนะครับก็ มาลองแกล้งสุพรรษาดูนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงขึ้นข้างหลังขึ้นขึ้นข้างหลังเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมไปเปิดท้ายรถให้พี่ฟิล์มก่อนครับพี่ฟิล์มมาล่อช้างมาตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายรถให้พี่ฟิล์มก่อนครับ ดูครับไม่ให้ขึ้นครับ รู้สึกว่าจะหวงพี่ฟิล์มมากครับ ดูครับไม่ให้ขึ้นเลยครับ ขึ้นไปดิ ลองขึ้นดูครับว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โห อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการทรมานช้างนะครับ ดูครับตอนนี้สุพรรษาไม่ให้ขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ดูครับ สุพรรษาไม่ให้ขึ้นเลยครับ ขวางไว้ตลอดเลยครับหวงมากครับตอนนี้ พี่ฟิล์มก็ขึ้นไม่ได้ครับ ดูครับ หวงแบบสุดๆครับ ถอยถอยถอย ตอนนี้ คุณปู่ไปแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้คุณปู่ก็กลับบ้านแล้วนะครับเราก็จะ กลับบ้านกันนะครับ เมื่อกี้ก็สุพรรษาก็ห่วงพี่ฟิล์มครับ ไม่ไม่ให้ขึ้นรถครับ ดูครับ เป็นไงครับเรียนวันนี้ครับเป็นไงครับ
ก็ใกล้สอบแล้วค่ะ
ใกล้สอบแล้วเหรอครับ พี่ฟิล์มบอกว่า ใกล้ <laughs> จะสอบแล้วนะครับ เออชน ดูครับ เมื่อกี้สุพรรษาหวงอย่างแรงครับขวางไว้ตลอดเลยครับ ไม่ให้ขึ้นเลยครับ ดูครับ นั่นไปนู่นอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราลอง วิ่งหนีสุพรรษากันดูไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองวิ่งหนีดูดีกว่าเนาะ ไปเลยครับ วิ่งเลย วิ่งเลย มาครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้พี่ฟิล์มวิ่งไปแล้วครับ เป็นภาษา ภาษาวิ่งตามใหญ่เลยครับตอนนี้ ติดตามชมครับ เออ
สามนี่มา
พี่ฟิล์มวิ่งหนีสุพรรษาครับเมื่อกี้
สามนี่เรา สามนี่เรา สามนี่เรา
สา มันจะกินหญ้าอยู่นั่นแหละพี่ฟิล์มวิ่งหนีก่อนเด้อ อ้าวอ้าว หายพี่ฟิล์มแล้วตอนนี้ หายพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มไปแอบที่ไหนครับ พี่ฟิล์มไปแอบอีกฟากนึงครับ มาเราดูว่าสุพรรษาจะ มีความพยายาม ใช้วิธีใดที่จะไปหาพี่ฟิล์มนะครับ ฟิล์มรออยู่นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามารอดูความพยายามของ สุพรรษานะครับ ว่าจะไปหาพี่ฟิล์มหรือว่าจะกินหญ้าอยู่นี่ครับ มารอดูครับ พี่ฟิล์มลอง ลองเรียกสุพรรษาดิแบบสุพรรษาช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้
สาช่วยด้วย
ดูครับตอนนี้สุพรรษาจะมีปฏิกิริยาไงครับ มารอดูความพยายามของสุพรรษานะครับว่าจะ ไปหาพี่ฟิล์มได้ไหมครับ ดูครับ เรียกอีกครับ พี่ฟิล์มเรียกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้ครับเราดูครับ เพราะคลองตรงนี้สุพรรษาก็ น่าจะไม่กล้าลงครับ ดูครับ ตอนนี้พี่ฟิล์มขอความช่วยเหลือนะครับ มาดูว่าสุพรรษาจะเป็นยังไงครับ สา ดูครับ สุพรรษาจะไปยังไงครับตอนนี้ รู้สึกว่าสุพรรษานี่จะกินแต่หญ้าเลยครับไม่สนใจพี่ฟิล์มครับ ดูครับ ตอนนี้เรามา ดูปฏิกิริยานะครับ ยังไงครับตอนนี้ ช่วยด้วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เออ ยังไงครับ สุพรรษาจะมี ความพยายามไปหาพี่ฟิล์มได้ยังไงครับ ดูครับ หนูไม่กล้าข้ามหนูไม่กล้าข้ามดูครับ โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้มีทางเข้าแล้วครับเห็นทางเข้าจนได้สุพรรษา ดูครับ โอ้ไปช่วยพี่ฟิล์มได้สำเร็จแล้วครับ ตอนนี้สุพรรษาก็ไป ช่วยพี่ฟิล์มได้สำเร็จแล้วครับ กว่าสุพรรษาจะเห็นทางเข้านะครับ ดูครับ โอ้โห พ่อพายหนุ่มเสกก็ อยู่นี่นะครับคุณตาไม่ได้อยู่บ้านครับ ดูครับ อะไรอะไรอย่าไปกิน กล้วยโรงเรียนด้วยนั่น กว่าจะมาหาพี่ฟิล์มได้ครับสุพรรณษา เออเออ กล้วยเขากล้วยเขา ดูครับ นั่น พอเวลาเขาไปอาบน้ำให้ก็ ถูพอเวลาเขาอาบน้ำให้ไม่ยอมถู เออ สุพรรษานี่เนาะ ดูครับ <laughs> ลองอีกแล้ว
ไม่มีอะไรให้กินเลย
พี่ฟิล์มบอกไม่มีอะไรให้กินเลยครับ
วันหลังก่อนเด้อ
ถูตูดก่อนครับ เยอะดูถู เออ พี่ฟิล์มนี่แบบ เดินหนีสักเก้าสองเก้าไม่ได้นะครับ หวงมากครับติดมากครับ ยิ่งหวงขึ้นทุกวันครับ ฟิล์มฟิล์มก๊อกน้ำ
นี่ของใครอยู่นะ
ดูครับ ก็ คุณปู่กลับบ้านแล้วครับคุณพ่อก็จะไปส่งพี่ฟิล์มเองนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาเยอะนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ